ต็มเหนียว <laughs> คือตึกที่ไหนในโลกก็สามารถใช้ได้มีน้ำไหลแรงแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ย ค่าระบบประปาเนี่ยมันถูกกว่าค่าตึกหลาย ผมว่าเป็น10หลายสิบเท่า นะถูกกว่าเฟอร์นิเจอร์ถูกกว่า ปูนถูกกว่าเหล็กถูกกว่าทุกอย่างอ่ะฉะนั้นก็ทางด้านผมเรียนมาด้านนี้ผมก็คิดว่าใช้ของดีๆหน่อยดีกว่า นะวิธีนับเนี่ยจริงๆแล้วเขาให้นับตามความจำเป็นนะอย่างเช่นบ้านผมสมมติว่าบ้านผมมี3ห้องน้ำเนี่ย1ห้องครัวเนี่ยระหว่างที่เราอาบน้ำห้องครัวก็เปิดทำอาหารไปด้วยนะเข้าห้องน้ำพร้อมๆกันเพราะอยู่ในกรุงเทพทุกคน สลับกันใช้ห้องน้ำไม่ได้ไม่ทัน นะต้องต่างคนต่างอาบน้ำบางคนออกจากบ้านพร้อมๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะก็นับพร้อมกันไปเลยนะถ้าอย่างบางที่สมมุติอย่างเช่นท่านอยู่กันแค่2คนแต่มี 3-4 ห้องน้ำเผื่อรับแขกเผื่ออะไรเงี้ยก็นับเฉพาะอันที่ใช้พร้อมกัน นะถ้าเกิดใช้ไม่พร้อมกันก็ไม่ต้องใช้เพราะว่าอันนึงปิดไม่ใช่อันนึงได้ยกตัวอย่างยังไงดียกตัวอย่างเช่นอย่างในห้องน้ำผมเนี่ยมีอ่างล้างมือด้วยมีท่อที่เข้า โถส้วมด้วยมีฝักบัวที่ฉีดน้ำล้างก้นด้วยมีฝักบัวอาบน้ำด้วยเนี่ยผมนับแค่อันเดียวผมเลือกใช้แค่อันใดอันหนึ่ง นะสมมติผมเข้าห้องน้ำเสร็จปุ๊บแล้วผมไปเปิดน้ำล้างมือผมก็ยอมรับได้ว่าเปิดตอนแรกๆให้น้ำมันเบาหน่อยเพราะว่าตอนนั้นมันแชร์กันอยู่ระหว่างตัวโถน้ำที่เข้าโถส้วมกับน้ำอ่างล้างมือ นะผมก็ยอมรับได้ว่าแป๊บเดียวน้ำเข้าโถส้วมแป๊บเดียวก็เต็มแต่นั้นน้ำก็น่าจะแรงเหมือนเดิม นะผมก็นับแค่อย่างเงี้ยเอาแค่ตามความจำเป็นนะ มันก็ความจริงอัตราการไหลแต่ละอันเนี่ยมันไม่เท่ากันหรอกนะแต่วันนี้ผมก็ประมาณผมดูตัวเลขแล้วนะประมาณนับตั้งแต่ก๊อกไอ้อย่างก๊อกนี่คือก๊อกแบบ ครึ่งนิ้วนะฮะก๊อก15มิลหรือก๊อกครึ่งนิ้วทั่วไปที่เราใช้เนี่ยนะนับเป็นจำนวนต่อก๊อกแทนนะอย่างเช่นอันนี้4ก๊อกนะ4ก๊อกก็คูณออกมาประมาณ 1.2 นะถ้าเลือกปั๊มส่วนใหญ่เขาขายถ้าปั๊มตามบ้านมันปั๊มขนาดเล็กเขาก็ขายเป็นหน่วยลิตรต่อนาทีนะหรือไม่บางเจ้าก็ขายเป็นลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงอย่างนี้เป็นต้น นะตัวแรงดันน้ำนะแรงดันน้ำเขาบอกว่าแรงดันที่ทำให้คนใช้ได้สะดวกสบายเนี่ยนะควรจะอยู่ในช่วง15เมตรถึง40เมตรน้ำ นะนี่พวกผมเนี่ยก็มักจะใช้แรงดันที่บอกว่าใช้สะดวกสบายอันนี้เนี่ย ไปใช้ในเวลาซื้อคอนโดผมก็มักจะใช้ตัวเลือกนะก็ดูจากความสูงของคอนโดเพราะว่าความสูงสุดของคอนโดเนี่ยมักจะเป็นถังน้ำด้านบน นะเขาจ่ายน้ำลงล่างก็นับจาก ถังน้ำจากด้านบนสุดเนี่ยลงมา15เมตรนะก็ ค่าคอนโดธรรมดาชั้นต่อชั้นประมาณสัก3เมตรกว่าๆนะก็ประมาณ 5-6 ชั้นจากข้างบน เพราะว่าอันข้างบนเหนือจากนั้นในพวกที่เพนท์เฮาส์อะไรพวกนี้เขาต้องใช้ปั๊มมาเพิ่มให้น้ำแรงๆเราก็ไม่ค่อยจะเชื่อถือปั๊มเท่าไหร่ว่าต่อไปมันเก่าๆลงไปมันก็ค่อยเสื่อมสภาพลงไปนะบางทีก็ต้องเปลี่ยนต้องเปิดน้ำก็จะเบา ถ้าอยู่ในช่วงพวกนี้จริงๆแล้วผมเลือกจะอยู่ที่มันล่างหน่อยด้วยซ้ำนะคือแรงดันไม่เกิน40เมตรนะเพราะว่ามันมีน้ำค้างท่อเผื่อเขาปิดเปิดซ่อมเนี่ยข้างล่างก็ยังมีน้ำใช้ข้างบนน้ำหมดแล้ว นะ นะแรงดันขั้นต่ำประมาณ15เมตรน้ำคือเหมือนกับเทียบกับว่าเป็นน้ำสูง15เมตรนะแต่นี่มันเป็นไม่ต้องจำอะไรกันมากเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นที่เข้าใจกันในตลาดว่าพูดถึงเมตรปุ๊บแรงดันของน้ำเนี่ยแรงดันของปั๊มเนี่ยพูดถึงเมตรปั๊บแปลว่าเมตรน้ำไม่ใช่เมตรอย่างอื่น นะ ก็เรามักจะบอกว่าต้องเผื่อแรงดันเพราะว่ามันต้องวิ่งตามผ่านท่อผ่านวาล์วนะและนิยมก็ใช้กันอย่างน้อย20เมตรน้ำนะอย่างเช่นถ้าเกิดบ้านชั้นบนสุด บ้านชั้น2หรือชั้น3เนี่ยนะสูงประมาณ5เมตรก็บวกไปอีก5เมตรก็ใช้งานที่ประมาณ 25-30 เมตรน้ำ นะอันนี้เนี่ยเวลาเลือกปั๊มเนี่ย ขอ ต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่า เวลาปั๊มเขาขายเนี่ยเขาก็ขายเป็นโฆษณาชวนเชื่อเหมือนกับคุณซื้อรถยนต์เหมือนกับคุณซื้อทุกอย่างนะคือเขาจะบอกไม่ค่อยตรงกัน นะอย่างเช่นที่เวลาปั๊มโฆษณายกตัวอย่างว่าปั๊มตัวหนึ่งบอกว่าโฆษณาบอกว่าแรงดันสูงสุด50เมตร นะอัตราการไหลสูงสุด50ลิตรต่อนาที นะ100ลิตรต่อนาทีอันนี้เราบอกโอ้อันนี้มันพอนี่หว่าเพราะเราอยากได้น้ำ72ลิตรต่อนาทีนั้นตั้ง100ลิตรเราอยากได้แรงดันแค่15นั้นตั้ง50นะจริงๆแล้วไม่ใช่นะเดี๋ยวผมจะอันนี้ผมขอลอง ไหน นะ ไอ้เรื่องของปั๊มเนี่ย นะ ท่านคงเห็นแล้วอันนี้คืออัตความดันแรงดันนะเราชอบใช้ตัวย่อว่าตัว H นะตัว H เนี่ยนะ ด้านนี้เป็นอัตราการไหลสมมติว่าผมใช้ตัว Q แล้วกัน นะ ปั๊มส่วนใหญ่เนี่ย ปั๊มเราเรียกกันว่าปั๊ม curve เนี่ยมันจะวิ่งลักษณะอย่างนี้ นะจุดที่เขาโฆษณาเนี่ยคือจุดสูงสุดเวลาเขาโฆษณาเขาโฆษณาที่จุดนี้ นะแต่จะสังเกตว่าที่จุดนี้เนี่ยแรงดันเป็นศูนย์เลยอัตราการไหลเป็นศูนย์ได้แรงดันสูงสุด นะเวลาเขาโฆษณาอีกทีเขามาโฆษณาที่จุดนี้ นะเป็นจุดที่อัตราการไหลสูงสุดแต่ไม่มีแรงดันเลยคือเหมือนกับเปิดมาแล้วก็เปิดกับปั๊มไม่ต้องมีท่อไม่ต้องมีอะไร นะเพราะฉะนั้นแรงดันที่เราใช้งานจริงๆเนี่ยจะเป็นแรงงานที่อยู่แรงดันและอัตราการไหลที่อยู่ตรงกลางๆนะไม่ทราบว่าจะเท่าไหร่ นะถ้าเกิดสมัยก่อนเราผมไม่รู้เรื่องเนี่ยผมก็ดูแค่นี้โอ้น้ำสูง แรงดันสูงสุดกี่เมตรอัตราการไหลสูงสุดเท่าไหร่ผมก็เลือกเอาไปใช้ปรากฏว่าก็ไม่ work หรอกเพราะว่ามันเล็กไปเพราะจุดที่เขาโฆษณาไม่ใช่เป็นจุดที่ใช้งานนะถามว่าเขาโกหกไหมเขาก็ไม่ได้โกหกเขาบอกเขาได้แรงดันสูงสุดเท่านี้ถ้าเปิดปิดปั๊มแล้วเปิดอัด เกือบปิดนะอัดให้แรงดันสูงสุดก็ได้แรงดันสูงสุดเท่านี้ถ้าเกิดไม่ต้องต่ออะไรเลยก็ได้อัตราการไหลเท่านี้ นะแต่เราเลือกใช้งานนี่ ผมก็ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ นะวิธีบอกว่าปั๊มดีไม่ดีเนี่ยง่ายนิดเดียวนะถ้าปั๊มไหนโฆษณาอย่างที่ผมบอกอย่างเช่นผมไปซื้อปั๊มแถวคลองถมเนี่ยโฆษณาแบบเนี้ยแรงดันสูงสุดเท่านี้อัตราการไหลเท่านี้เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะปั๊มที่น่าเชื่อถือเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้ นะจะมีแรงดัน น้ำนะแรงดันน้ำที่ต่างๆกัน นะจะบอกคล้ายๆเป็น curve แหละแต่คนซื้อใช้เนี่ยบางคนเห็น curve แล้วตกใจอย่างพี่สาวผมจบอักษรเนี่ยพอเห็นกราฟเห็น curve ปุ๊บโอปิดไม่รู้จักไม่เอาแล้วเลือกไม่เป็นละ นะเขาก็ดูแค่อย่างนี้นะแรงดันน้ำกี่เมตรอย่างเช่นเมื่อกี้เราบอกว่า25เมตรเราก็ดูว่าได้อัตราการไหลเท่าไหร่นะอย่างอันนี้13ลิตรต่อนาที46ลิตร65ลิตรอย่างนี้ นะก็แล้วแต่ว่าเรานับออกมาได้เท่าไหร่เราก็เลือกใช้ปั๊มไป นะ ก็ขนาด เดี๋ยวนี้นี่สมัย การทำงานของปั๊มที่ดีเนี่ยนะมันควรจะมีตัวนี้นะเราเรียกว่าถังรักษาแรงดันนะบางคนเรียกว่า diaphragm tank แต่เรียกกันง่ายๆเรียกว่าถังรักษาแรงดัน ข้างในถังอันนี้จริงๆแล้วเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยไม่ต้องมีอะไรเลยก็ได้เพราะว่าน้ำเนี่ยมัน รับแรงดันไม่ได้นะ ถ้าเกิดคุณไม่มีถังนี้เนี่ยเวลาคุณเปิดปั๊มเนี่ยเปิดนิดเดียวเนี่ยปั๊มก็ทำงานพอปิดปุ๊บหยุดเปิดปุ๊บทำงานปิดปุ๊บหยุดเนี่ยปั๊มมันจะพังเร็วเปิดปิดเปิดปิดสังเกตนะวันนี้กลับไปบ้านลองไปดูว่าปั๊มที่บ้านมันทำงานยังไงถ้าทำงานดันปิดทำปิดทำปิดปิดเนี่ยแป๊บเดียวปั๊มก็พัง นะไอตัวถังรักษาแรงดันเนี่ยสมัยก่อนที่ยังไม่มีขายเนี่ยเราใช้เป็นง่ายๆเลยคือเอาท่อมานะแล้วก็ให้มีอากาศค้างอยู่ข้างในว่าอากาศมันเป็นตัวรับแรงดันได้ นะก็แล้วพอเมื่อไหร่และอากาศหมดแล้วก็เปิดไขน้ำออกให้อากาศเข้าไปใหม่ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาบอกว่าพอทำไปนานๆแล้วอากาศมันละลายกับน้ำต้องมานั่งเปิดปิดเปิดปิดรำคาญเขาก็เลยเป็นถังอย่างเงี้ยนะตรงกลางๆถังมันจะมีเป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นยางไว้ให้กันไม่ให้อากาศละลายในน้ำ นะก็เป็นถัง diaphragm tank นะตัวปั๊มเองก็ต่อไปนั่นเดี๋ยวน่าจะมีเรื่องของการต่อปั๊มนะอันนี้เป็นราคาที่ผมไปถาม ที่มาบุญครอง นะยี่ห้ออะไรผมไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเป็นการโฆษณานะก็ตกประมาณอะไรหมื่นนะจริงๆแล้วลดก็คงลดราคาได้อีกนิดหน่อย นะไม่ค่อยแน่ใจ นะท่อเข้าท่อออกส่วนใหญ่เราก็ใช้กันประมาณ1นิ้วอย่างเช่นบ้านผมก็เลือกปั๊มคล้ายๆหน้าตาคล้ายอย่างเงี้ยนะตัวละประมาณตอนนั้นโฮมโปรมันลดราคามาก็เหลือประมาณสัก 8-9 พันมั้งผมจำไม่ได้ นะแล้วก็เลือกเอามาใช้ก็ทุกวันนี้ก็ใช้ได้ถ้าใช้ได้ดีนะมียี่ห้อดีๆอยู่หลายอันนะเพียงแต่ว่าดูเอาง่ายๆว่าถ้าปั๊มที่เขาขายแบบที่ ไม่ชวนเชื่อเนี่ยเขาจะให้มาที่แรงดันต่างๆกันและมีอัตราไหลต่างๆกัน นะไอ้แบบบอกเป็นแค่จุด2จุดเนี่ยเรา อย่าไปเชื่อถือมันเท่าไหร่ นะ การต่อปั๊มนะฮะ ในรูปนี้มันไม่ค่อยมีรูปอยู่ นะเราจะเห็นว่ามันมี ไอ้วาล์วเนี่ยนะครับ มีวาล์วต่ออยู่แถวเนี้ยนะเวลาต่อปั๊มเราต้องสังเกตว่ามันจะมีเราต้องไม่ให้มีอากาศอยู่ในปั๊ม นะอากาศอยู่ในท่อไม่มีอากาศอยู่ในถังพอ